ต่อไปขอเชิญรับฟังเสียงจากผู้สมัครของหมู่บ้าน
ผมเบอร์สามเด้อพี่น้อง พร้อมแก้ไขทุกปัญหา ถ้าบอกผมแน่ก่อนว่า ปัญหาอยู่ใส เบอร์สี่ผลงานบ่มีให้จำแต่มีแผนงานหลายจนจำบ่ได้ ผมคือเบอร์ห้าผู้สมัครหลงทิศขึ้นเวทีผิดงานมาแล้วสามเทือ แต่ถ้าเลือกผม ผมสิหลงทางไปพัฒนาทุกหมู่บ้านเด้อผมผมลงพอเพื่อนอยู่ แต่พร้อมรับฟังเสียงประชาชนห้องดังๆแน่เด้อหูเริ่มบ่ดี บ่เคยงานบุญงานศพบ่เคยเห็นผมพอลงสมัคร มาแจกยิ้มจนแก้มสั่นเลือกไว้ก่อนคอยไปทำความรู้จักกันที่หลัง เบอร์เก้าบ่มีผลงานอย่างแต่มีความฝัน อยากให้โอกาสผมบ่ เพื่อที่จะได้รู้ว่าผมเฮ็ดหยังบ่เป็นแน่ สิเลือกไผมาสร้างปัญหาต่อมาก่อปัญหาใหม่ เลือกคนผิดไปบรรไลเด้อครับ